อ้าวมานี่คลิปที่สองที่สามเลยเนาะ อาสิได้ปีนภูอีกเทื่อนึง จากหมองพักสันเขามื้อนี้ ฉันก็เพียนหลักก็เดินทางต่อ ฉะนั้นก็จะเห็นอันนี้คือทำลาย เอ่อพวกเศษขยะเศษขี้เหงื่อ
ของยี่ห้อนี่ถือว่าไว้ใจได้ได้ของยี่ห้อ
เนาะ อ่าก็จะได้เดินทาง ขอย่างบัดนี้ย่างไปก่อนเด้อ สิคอยสิคอยเด้อแก้วเด้อ มาจังหวัดติ บ่ทางเจ้ากะกุกเอาเด้อ แม่นแม่น ทิดพ่ออาจารย์แวงไปแล้ว ก็จะปีนภูปีนผาจังซี่แหละ ไปตามรถซิ่งตามหอยรถซิ่ง บ่ฮู้ว่า เบิ่งเฮาสิใช้เวลาเท่าใด ปีนภูตัวนี้ โอ้ถือว่าสั้นแท้ ค่อยไป เบิ่งเฮาสิฮอดผาจ้องบ่ มื้อนี้ คันฮอดก็แม่นมื้ออื่น โอ้โหใคร ขึ้นบ่โดน เสียงน้ำตก เฮาข้ามมื้อหนึ่ง น้ำมันหลอดพื้นหมดละ ถ้าเฮามาหน้าฝน มันตกใหม่ๆนี่โห ก็สิข้ามยากใครมันมีขัว ขัวไม้ โอ้ย เราไปทุกคน อันนี้ก็ ไปเฮ็ดครัวใหม่กันนี่ โอ้ พี่น้องเราสูงเขาเจ้าเก่ง โอ้ อย่าพลาดเด้อ ให้ไปวิทย์ก่อน โอ้ มันโดกแล้วได้ระวังเด้อ เหยียบบ่ถึก มันดังแก๊กล่ะ ก็สำรวจทางใหม่ไปเรื่อยๆเนาะบ่เห็นก็บ่เป็นหยัง โอ้เดี๋ยวๆๆไม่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 โอ้ย อันนี้มีแต่ปลาไม่เหี้ยไม่สอด โอ้ย โอ้ยเนาะ เหมือน แท้นี่ คันบ่ก้มบ่มีปัญหาดอก มันได้รอดไหม มันก้มใส่ไม้เหี้ยอันติไม้สอดแท้นี่ บ่ไหว ลืมชาร์จโทรศัพท์บางหนึ่งโอ้ยเนาะ ว่าจั่งใด โอ้ใกล้ชีวิต ก็สิเห็นแจ้งจังปัง ขึ้นขึ้นอีก ขึ้นแล้วก็ลง โอ้ไม่บาก ใหญ่เว้ย ล้มบ่นี่ มันโกนเนาะ ทางตัวนี้เขาเจ้าบ่ได้เที่ยวโดนแล้วนี่ ตัวนี้ ไม้ตัวนี้ โอ้ยเจ็บเจ็บ ตีนเฮา ท่านี้ก็ ไม้มันล้มทับเนาะ ไม้ล้มทับทาง
ไปเด้อ
คนคนบ่มาที่แสดงอยู่มันคือไก่เกิด คือเขามาได้เกิด นอกจากจะยอมมันเขารถหนา
ไม้ตัวนี้มันหัก ท่านี้มีกกไห้เนาะโอ้ จะสิไปก่อนบ่
ฮะ เอ้าก็ยังไปถามจะโทษแลนิมนต์เลย
ให้ยางก่อนเลย
เกี่ยวกับจะโทษตัวแหล่เจ้าหันน่ะ น้อยบ่ยอม เจ้าหันน่ะ ยอม เจ้าหันน่ะพร้อมหันน่ะ ถึกใจเดี๋ยวสิถึกหา
เราก็ต้องได้หมุนตัวนี้อีก
บ่ธรรมดา บ่ถือใจก็ต้องโดน แต่บอกให้ครับเพื่อนมึงเอาโดนเลยนะ
โอ้รอด ทางนี้รอดรอดอย่างเดียว ลงลงอย่างเดียว ทางก็สิยากหน่อยนี้แหล้วเนาะ ก็ใครๆกว่าหน่อยนึง
มันจะได้รถจังย้อนจักหน่อยนึงบ่ได้
มันก็ไปตามทางรถเพิ่น โอ้ มีแต่ป่าไม้ ตัวนี้คักไว้ มือที่สี่เนี่ยก็โหด ลบหน้าลบหลังอยู่ สำรวจเส้นทางเพื่อสิเจอ เออ เมื่อวานนี่ว่าโหดแล้ว มื้อนี้ก็โหดเติม แสดงเมื่อวานนี่เขาไปน้อยเดียวเนาะ เส้นทางสั้นๆเดียว แต่เขาไปหมดมื้อ อ่าจบคลิปคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะได้ชมคลิปต่อไป